สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับปีใหม่กันอีกแล้วนะคะในรายการ BGF ร้านไหนปังเวอร์ค่ะรายการ BGF ร้านไหนปังเวอร์เนี่ยจะออกอากาศทุกวันศุกร์ที่1และ3ของเดือนนะคะเป็นรายการที่พี่ๆช่างเนี่ยจะมาบอกเล่าความประทับใจที่มีต่อร้านค้า BGF นั่นเองนะคะ ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยคือพี่ช่างเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะคือเป็นผู้หญิงท่านแรกเลยนะคะที่มารายการของเรา คือแบบเก่งมากๆเลยที่เป็นพี่ช่างเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ เดี๋ยวท้ายรายการเราจะมีตอบคำถามเพื่อที่จะรับของที่ระลึกของ BGF ด้วยนะคะ ติดตามชมนะคะ และตอนนี้เนี่ยพี่เปิ้ลก็พร้อมที่จะคุยกับเราแล้วเราไปคุยกับพี่เขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลอยู่แถวไหนคะพี่
อยู่ปทุมค่ะลาดหลุมแก้วค่ะ
อ๋อตรงนี้เองเนาะพี่แล้วสถานการณ์ที่นั่นเป็นไงบ้างคะพี่ ดีขึ้นหรือยัง
สถานการณ์หมายถึง
โควิดอะค่ะ
ช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
ของพี่ก็เรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบตรงที่ว่าหน้างานเราอะค่ะ มันช้าลง หน้างานก่อสร้างช้าลงแผนติดตั้งพี่ก็จะถูกเลื่อนออกเลื่อนออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อมันก็จะติดขัดนิดนึงเนาะพี่เนาะ
นิดนึงใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังดำเนินไปได้เรื่อย
อืม อืมแล้วส่วนมากเนี่ยพี่เปิ้ลรับงานประเภทไหนคะคือหนูเคยเจอพี่เปิ้ลที่มหิดลใช่ไหมพี่คือตอนนั้น เหมือนจะทดสอบบานเลื่อนของอลูมิเนียม ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ ใช่ไปทดสอบ
อ๋อ อืมแล้วพี่
ก็หลักๆก็จะเป็นงานอลูมิเนียมอะค่ะกระจกแล้วก็อลูมิเนียมทำชุดพัฒนา Euro profile กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มสถาปนิกงานกลุ่มที่เน้นการออกแบบเป็นหลักอะค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างกระจกเนี่ยพี่มีกระจกแบบไหนบ้างคะพี่ที่พี่ทำอยู่
ก็จะมีดิบนะคะเขียวใสกระจกใส มี temper มีลามิเนตมี
อืม
temp laminate นะคะแล้วก็
อืม
มีพวก Euro grey แล้วก็พวก reflective
อ๋อแล้วส่วนมากลูกค้าเขานิยมใช้แบบไหนบ้างคะพี่เปิ้ล
ส่วนใหญ่ของพี่หลักๆเลยอ่ะก็จะเป็นดิบเขียวกับตัว temper อะค่ะ
อ๋อที่ขายดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ใช้อยู่ประจำเลย
อืมแล้วอย่างนี้ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลูกค้าสถาปัตย์อะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีลูกค้าบริษัทอะค่ะรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ลูกค้าที่เป็นสถาปนิกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็น
แล้วก็จะมีเจ้าของบ้านด้วยเพราะว่าพี่ทำโครงการด้วย
กลุ่มนี้ อ๋อพี่ทำโครงการด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะเข้า topic กันเลยนะคะคือ ของรายการเนี่ยเป็น BGF รายการร้านไหนปังเวอร์คือร้านไหนปังเวอร์ของพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นร้านอะไรคะพี่
ของพี่จะเป็นนีโอกลาสค่ะ
อ๋อนีโอกาสตรงไหนคะ
ตรงเส้นปทุมอะค่ะ
อ๋อ
นีโอกลาสปทุมธานี
อ๋อแล้ว location ของ Neo Glass ปทุมธานีเนี่ยอยู่ตรงไหนคะพี่ที่เป็นจุดสังเกตง่ายๆที่มองเห็นง่ายๆค่ะ
อยู่ตรงตลาดโรงเกลือปทุมธานีอะค่ะใกล้ๆกับปั๊มปตท
อ๋อใกล้ๆกับปั๊มปตทคือสามารถมองเห็นได้ชัดเลยเป็นถนนใหญ่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะใช่ใช่ตึกใหญ่ค่ะมองเห็นชัดเจนเลย
อ๋อแล้วร้านนี้เนี่ยทำเป็นที่พี่ประทับใจเนี่ยประทับใจตรงไหนมากที่สุดคะ
จริงๆประทับใจเรื่องของการบริการเขาบริการดีทั้งเจ้าของเองด้วยนะคะแล้วก็พนักงานน้องที่มาส่งกระจกอะค่ะเขาจะใส่ใจตลอดเลยเอ้ยพี่ใช้แผ่นไหนก่อนให้ผมวางตรงไหนเอาแผ่นไหนขึ้นบนใช้อันไหนก่อนไหมเขาจะเลี้ยงให้เขาจะถามตลอดอะค่ะ
อืม อ๋อคือเขาดูแลดี support พี่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างงี้คือการขนส่งเป็นยังไงบ้างคะพี่ของร้านร้านนี้
รวดเร็วค่ะก็สั่งอาจจะมีแบบว่าถ้า วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นด่วนเนี่ย ทางเจ้าของร้านคุณซีเขาก็จะจัดคิวอะค่ะดูคิวรถให้จะส่งให้
อืม อืมแล้วอย่างงี้พี่รู้จักกับร้านนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
จริงๆไม่นานนะประมาณสักกลางปีที่แล้วอะค่ะน่าจะสัก6-7
อ๋อ
เดือนได้แต่ว่าติดใจบริการก็เลยซื้อของร้านเขาตลอดเลย
อืมคือระยะเวลานี่ไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับความประทับใจของร้านนี้ล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ระยะเวลาไม่มีผล
<chuckles> ค่ะ อาอย่างงี้อยากให้พี่ฝากร้านของพี่นิดหนึ่งค่ะ เป็นพิกัดร้านหรือว่าตำแหน่งร้านก็ได้นะคะ
ก็แสงสิริเฟรมนะคะเกี่ยวกับกระจกแล้วก็อลูมิเนียมทุกประเภทค่ะราวกันตกฉากกั้นห้องน้ำนะคะอลูมิเนียมได้หมดเลยยูโรโปรไฟล์ชุดพัฒนาค่ะก็ติดต่อทาง
ค่ะ อืม
Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ส่วนตัวเปิ้ลเลยโอเปิลแสงสิริเฟรม
ค่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ
Facebook นะคะโอเปิลแสงสิริเฟรม
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะพี่
089ค่ะ
ค่ะ
685
ค่ะ
6556
โอเคค่ะ สามารถติดตามพี่เปิ้ลได้เลยนะคะ ทาง Facebook พี่เปิ้ลแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะติดต่อได้
แล้วก็ร้านไหนปังเวอร์ของพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นร้าน Neo Glass
ค่ะ
ใช่ ก็อย่าลืมไปติดตามพี่เปิ้ลกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ BGF ร้านไหนปังเวอร์กับทาง BGF ของเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่เปิ้ลใส่แมสด้วยนะคะเวลาลูกค้ามาเยอะๆแบบนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถึงช่วงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยกันแล้วนะคะคือปีใหม่อยากจะถามว่า เราสามารถติดต่อพี่เปิ้ลได้ทางไหนบ้างนะคะขอใบ้นิดนึงคือเป็นช่องทางการติดต่อที่ง่ายมากๆเลยนะคะสามารถส่งคำตอบได้เข้ามาข้างล่างกันเลยนะคะแล้วก็ท่านใดที่ตอบถูกเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่จะทักไปนะคะแล้วก็ ส่งที่อยู่มาได้เลยนะคะเราจะส่งของที่ระลึกทาง BGF ไปให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงคือรายการ BGF ร้านไหนปังเวอร์เนี่ยเราจะออกอากาศทุกวันที่ 1 และ 3 ของเดือนวันศุกร์นะคะเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะเปลี่ยนเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งจากบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะคือเป็นเวลาที่ เหมาะแก่การรับชมมากขึ้นนะคะเป็นเวลาเลิกงานของพี่ๆด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะและสุดท้ายนี้เนี่ยก็ถ้าพี่ๆช่างคนไหนที่สนใจอยากมาแชร์ประสบการณ์ BGF ร้านไหนปังเวอร์กับเรานะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เพจ Facebook ของ BGF นะคะชื่อว่า BGF กระจกอะลูมิเนียมแล้วก็เบอร์โทร Call center ก็ได้นะคะ 02-834-7070 ค่ะอย่าลืม ร่วมชมรายการของเราด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยโควิดระบาดเยอะมากเลยก็ใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะสุดท้ายนี้ปีใหม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่รับชมวันนี้ปีใหม่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ